เวลาเรานึกถึงภาคกลาง ภาพที่ขึ้นมาในหัวก็คงจะเป็นเมืองใหญ่ๆ ทันสมัย ตึกสูงๆ ชีวิตที่แบบเร่งรีบใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าลึกลงไปใต้เปลือกนอกที่ดูซีวิไลซ์เนี่ยมันมีความเชื่อ มีจิตวิญญาณแบบไหนที่ยังไหลเวียนอยู่ วันนี้แหละครับ เราจะลองออกเดินทางไปสำรวจตำนานที่ซ่อนตัวอยู่ในใจกลางประเทศไทยด้วยกัน ใช่แล้วครับ เราจะมาลองดูกันว่าเบื้องหลังความเจริญของภาคกลางเนี่ยมันมีเรื่องเล่าอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วเรื่องเล่าพวกนี้มันสะท้อนรากเหง้าหรือวัฒนธรรมของผู้คนในดินแดนที่ได้ชื่อว่าอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศได้ยังไงบ้าง ไปดูกันครับ เอาละครับ จุดหมายแรกของเราเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลเลย อยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เองที่ท่าพระจันทร์ หลายคนน่าจะเคยผ่านไปผ่านมานะ จะมีศาลเล็ก ๆ แห่งหนึ่งตั้งอยู่ ชื่อว่าศาลสิงโตทองครับ ซึ่งที่นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของตำนานรักโศกนาฏกรรม ที่เขาเล่าขานกันมาแบบรุ่นสู่รุ่นเลย คือที่มาของสิงโตหินตัวนี้เนี่ยมันมีเรื่องเล่าอยู่ 2 กระแสเลยนะ น่าสนใจมาก เรื่องแรกน่ะเขาว่าเป็นเรื่องของการแก้เคล็ดทางฮวงจุ้ยล้วนๆ เพราะว่าตรงท่าเรือมันเป็นทางสามแพร่งไงครับ เขาก็เลยต้องเอาสิงโตแม่ลูก 3 ตัวมาตั้งไว้ เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป แต่อีกเรื่องหนึ่งซึ่งเรื่องนี้แหละที่คนรู้จักกันเยอะกว่ามาก กลับเป็นเรื่องราวความรักและความภักดีของสิ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาอับเฉา เรื่องเล่าที่คนเชื่อกันมากที่สุดเนี่ยเขาว่ากันแบบนี้ครับ คือมีเรือสำเภาจีนลำหนึ่งเนี่ยบรรทุกรูปปั้นสิงโตมาเป็นคู่เลยผัวเมียเพื่อใช้ถ่วงน้ำหนักเรือ แต่ว่าโชคร้ายครับ เรือเกิดอับปางลงกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆท่าพระจันทร์นี่แหละ ชาวเรือก็พยายามกู้ซากเรือนะ แต่ว่ากู้ขึ้นมาได้แค่สิงโตตัวเมียตัวเดียว แล้วเขาก็เอามันมาวางไว้ริมฝั่ง ทีนี้ครับความมหัศจรรย์มันเกิดตอนเช้าวันต่อมา คืออยู่ดีๆสิงโตหินตัวนั้นน่ะมันหันหน้าออกไปทางแม่น้ำเองเลย เหมือนกับว่ากำลังมองหาคู่รักที่จมหายไป ไม่ยอมไปไหน ผู้คนแถวนั้นพอเห็นแบบนี้ก็เลยสร้างศาลขึ้นมาครับ เพื่อเป็นเหมือนอนุสรณ์แห่งความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ตลอดไป แล้วตำนานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเก่าๆนะครับ แต่มันยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ในปัจจุบันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นชาวเรือที่ขับเรือผ่านไปผ่านมา ก็จะยกมือไหว้ขอพรให้เดินทางปลอดภัย หรือแม้กระทั่งน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะมาขอพรให้สอบผ่าน ให้โชคดีในการสอบกันเป็นประจำ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่าตำนานมันสามารถปรับตัวแล้วก็มีความหมายกับผู้คนในยุคใหม่ได้ยังไง เอาละครับ จากกรุงเทพเมืองหลวง เราจะเดินทางลึกเข้าไปในแผ่นดินภาคกลางกันบ้าง ที่จังหวัดอ่างทอง ที่นี่เราจะได้เจอกับประเพณีความเชื่อที่มันหยั่งรากลึกในระดับครอบครัวเลยครับ ซึ่งเขาสืบทอดกันมาจากวัฒนธรรมมอญโบราณ สิ่งนี้เรียกว่าผีโลงครับ เอผีโลงนี่คืออะไร พูดง่ายๆนะครับ มันคือการอัญเชิญวิญญาณของบรรพบุรุษที่มีเชื้อสายมอญในตระกูล ให้มาเป็นเหมือนผู้พิทักษ์เด็กแรกเกิดในบ้านนะครับ อารมณ์เหมือนเป็นพี่เลี้ยงทางจิตวิญญาณเลย คอยดูแลปกป้องให้เด็กคนนี้เติบโตมาอย่างแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อันตรายต่างๆ แล้ววิธีเชิญผีโลงเนี่ยจริงๆเรียบง่ายมากนะ แต่ความหมายในยลึกซึ้งสุดๆ เขาจะเริ่มจากการเตรียมฉลอมหรือตะกร้าสานนี่แหละครับ ในนั้นก็จะใส่ของเซ่นไหว้ที่เป็นสัญลักษณ์ต่างๆ อย่างเช่น เกลือ กระเทียม ข้าวสาร หมากพลู แล้วก็วางหุ่นที่ทำจากเทียนขี้ผึ้งไว้ข้างบนสุด จากนั้นก็จะเอาฉลอมเนี่ยไปวนรอบตัวเด็กทารก พร้อมกับกล่าวเชิญให้ผีโลงมาดูแล ขั้นตอนสุดท้ายก็คือนำฉลอมไปแขวนไว้บนต้นไม้สูงๆ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เป็นเหมือนการทำพันธสัญญาระหว่างครอบครัวกับบรรพบุรุษนั่นเอง แต่ในพิธีนี้เนี่ยมันมี detail เล็ก ๆ ที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือเครื่องเซ่นไหว้เนี่ยมันจะต่างกันไปตามเพศของเด็ก คือถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะ หุ่นเทียนขี้ผึ้งจะเป็นรูปหมูทั้งตัวเลย แล้วตอนทำพิธีขอบคุณหรือแก้บนเนี่ยก็จะใช้หมูจริง ๆ ทั้งตัวเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงจะใช้แค่หัวหมูครับทั้งตอนทำหุ่นเทียน แล้วก็ตอนแก้บนเลย ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสะท้อนค่านิยมดั้งเดิมในอดีต ที่อาจจะให้ความสำคัญกับเพศชายมากกว่า ทีนี้พอเด็กเติบโตแข็งแรงดีแล้ว ก็จะถึงเวลาทำพิธีที่เรียกว่าแก้ผีโลงครับ ก็คือการขอบคุณแล้วก็ปลดปล่อยดวงวิญญาณของบรรพบุรุษให้เป็นอิสระ แต่ความเจ๋งของมันคือ มันไม่ใช่แค่พิธีของครอบครัวเดียวนะครับ แต่มันกลายเป็นงานเฉลิมฉลองของทั้งชุมชนไปเลย เพราะว่าจะมีการเอาเนื้อหมูมาแบ่งปันกัน ให้ญาติพี่น้องเพื่อนบ้าน เหมือนเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวบรรพบุรุษและชุมชนให้มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก โอเค จากความเชื่อในระดับครอบครัว คราวนี้เรามาขยับไปดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างครับ เราจะไปกันที่ท้องทุ่งนา ซึ่งก็คือหัวใจของภาคกลางเลย เพื่อไปสำรวจความผูกพันทางจิตวิญญาณที่มันลึกซึ้งมากๆ ที่คนไทยมีต่อข้าว ผ่านการบูชาเทพธิดาที่ชื่อว่าแม่โพสพครับ หัวใจสำคัญของความเชื่อนี้เลยนะ สรุปได้ด้วยประโยคเดียวสั้นๆ แต่โคตรทรงพลังเลยครับว่าทุกเมล็ดข้าวคือแม่โพสพนี่เอง คือสำหรับชาวนาแล้วเนี่ยข้าวไม่ใช่แค่อาหารนะครับ แต่มันคือร่างจำแลงของเทพธิดาที่ค้ำจุนชีวิตของพวกเขา เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยที่ทุกขั้นตอนของการปลูกข้าวจึงเต็มไปด้วยความเคารพอย่างสูงสุด แล้วพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันถูกถักทอเข้าไปในทุกๆ step ของการทำนาเลยนะครับ คือเริ่มตั้งแต่ตอนปลูกเลย ก็ต้องขอขมา ขออนุญาตจากผืนดินก่อน พอข้าวเริ่มตั้งท้องหรือว่าออกรวงเนี่ย ชาวนาก็จะเอาของกินอร่อยๆ ผลไม้ หรือแม้กระทั่งเครื่องสำอาง มาถวายบำรุงขวัญกันเลยทีเดียว พอถึงเวลาเก็บเกี่ยว ก็จะมีการกล่าวขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็สุดท้ายตอนเก็บข้าวขึ้นยุ้ง ก็จะมีพิธีเชิญขวัญแม่โพสพให้เข้าไปอยู่ในยุ้งฉาง พร้อมกับกล่าวขอขมาที่อาจจะทำอะไรล่วงเกินไปบ้างระหว่างการเก็บเกี่ยว เห็นไหมครับว่าความเชื่อนี้มันสะท้อนโลกทัศน์ที่ไม่ได้มองธรรมชาติเป็นแค่ทรัพยากรให้เราไปตักตวงนะ แต่มองเป็นเหมือนหุ้นส่วนชีวิตเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกัน เต็มไปด้วยความเคารพ ซึ่งแนวคิดแบบนี้แหละครับที่ยังคงเป็นรากฐานสำคัญของภาคเกษตรกรรม ซึ่งก็เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยมาจนถึงทุกวันนี้เลย เอาละครับ มาถึงสถานที่สุดท้ายในการเดินทางของเราวันนี้แล้ว เราจะไปกันที่ลพบุรีครับ ที่นี่เนี่ยโอ้โหตำนานเขาสเกลใหญ่ระดับมหากาพย์เลย เพราะว่าหยิบยืมเรื่องราวมาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์แบบเต็มๆเลย เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าท้าวกกขนาด ซึ่งเป็นเพื่อนกับทศกัณฐ์ก็เป็นศัตรูกับฝ่ายพระรามนั่นแหละ แล้วก็ถูกพระรามแผงศรพรหมศาสตร์เข้าใส่เต็ม คืออานุภาพของศรเนี่ยมันมหาศาลมากนะครับ มันซัดร่างของท้าวกกขนาดเนี่ยลอยกระเด็นไปตกที่ภูเขาแห่งหนึ่งในลพบุรี ซึ่งปัจจุบันก็คือเขาวงพระจันทร์นั่นเองครับ แล้วศรเนี่ยมันก็ปักตรึงร่างของยักษ์ตัวนี้ไว้กับภูเขาเลยทำให้ขยับไปไหนไม่ได้ แต่ก็ไม่ตายนะครับ เป็นการจองจำไปตลอดกาล เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ มันพีคขึ้นไปอีก เพราะว่าทุกๆ 3 ปีเนี่ย การที่ท้าวโกขาขนาดพยายามดิ้นรน มันจะทำให้ศรค่อยๆ คลายตัวออก แต่ก่อนที่ศรจะหลุดเต้งออกมาพอดี จะมีไก่แก้วจากสวรรค์ส่งเสียงขันเตือนก่อน พอหนุมานได้ยินปุ๊บ ก็จะเหาะมาเลยครับ พร้อมกับค้อนเหล็กอันเบ้อเริ่ม แล้วก็ตอกศรกลับเข้าไปที่เดิม กลายเป็นวงจรการจองจำที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย และผลกระทบมันคืออะไร คือการกระทำระดับเทพแบบเนี้ยมันส่งผลถึงโลกมนุษย์เต็มๆครับ เพราะทุกครั้งที่หนุมานตอกศรลงไปเนี่ย ประกายไฟจากค้อนมันจะกระเด็นตกลงมาที่ตลาดเมืองลพบุรีพอดีเป๊ะ แล้วก็ทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นทุกๆ 3 ปี นี่ก็เลยเป็นตำนานที่ชาวบ้านเขาใช้อธิบายเหตุการณ์ไฟไหม้ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆในอดีตนั่นเองครับ ทีนี้คำถามก็คือ แล้วท้าวกกขนากเนี่ยจะต้องถูกจองจำไปแบบนี้ตลอดกาลจริงๆเหรอ ไอ้พันธนาการนี้มันไม่มีทางทำลายได้เลยเหรอ หรือว่ายักษ์ตนนี้มันมีจุดอ่อนอะไรที่เป็นความลับซ่อนอยู่หรือเปล่า และคำตอบก็คือ มีครับ และมันก็เรียบง่ายจนน่าตกใจเลย สิ่งนั้นก็คือ น้ำส้มสายชูครับ ใช่แล้วครับ น้ำส้มสายชู แค่หยดเดียวเท่านั้นที่หยดลงไปบนศร ก็จะปลดปล่อยท้าวกกขนากให้เป็นอิสระได้ทันทีเลย นี่แหละครับคือเหตุผลที่มันมีตำนานเล่าต่อมาว่า ลูกสาวของท้าวกกขนากเคยปลอมตัวเข้ามาในตลาดเพื่อหาซื้อน้ำส้มสายชูทำให้ชาวเมืองลพบุรีในยุคนั้นเนี่ยพร้อมใจกันเลิกขาย เลิกใช้น้ำส้มสายชูกันทั้งเมืองไปเลย เอาละครับ หลังจากที่เราเดินทางผ่านสี่ตำนานที่แบบโห แตกต่างกันคนละขั้วเลย ทั้งเรื่องความรักในเมืองใหญ่ ความผูกพันในครอบครัว ความเคารพต่อธรรมชาติ ไปจนถึงเรื่องสเกลใหญ่อย่างมหากาพย์ของทวยเทพ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วที่เราจะมาลองสรุปกันดู ว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพรวมอะไรเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคนภาคกลางบ้าง ตำนานพวกนี้เนี่ยมันเหมือนกับแผนที่ทางวัฒนธรรมเลยนะครับ เรื่องของสิงโตก็คือเรื่องของความรักความภักดีที่มั่นคง พิธีผีโลงก็คือตัวแทนของสายใยครอบครัวและบรรพบุรุษที่ไม่มีวันตัดขาดได้ การบูชาแม่โพสพก็คือความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อวัฏจักรของธรรมชาติ และสุดท้ายตำนานท้าวกกขนากก็คือความเชื่อในเรื่องระเบียบของจักรวาล การต่อสู้กันระหว่างความดีและความชั่ว และสุดท้ายนี่ครับ แม้ว่าพิธีกรรมบางอย่างอาจจะค่อยๆ เลือนหายไปตามเวลา แต่คำถามที่น่าสนใจมากๆก็คือ แล้วจิตวิญญาณ หรือคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตำนานเหล่านี้ล่ะ มันยังคงถูกสืบทอดแล้วก็ส่งผลต่อวิธีคิด ต่อวิถีชีวิตของผู้คนในปัจจุบันอยู่หรือเปล่า นี่แหละครับคือคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ทุกคนได้ลองไปขบคิดกันต่อ